พูดถึงเรื่องยาส้ม นะ เพราะกรรมฐานยุคแรกๆก็คือยุคลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ได้แก่หลวงปู่ฟั่น พวกเราก็คงรู้จัก หลวงปู่ฟั่นเป็นผู้ค้นพบยาส้มขนาดนี้ และท่านก็เป็นผู้ บุกเบิกแล้วก็กลั่น <coughs> แจกลูกศิษย์ลูกหา พระกรรมฐานเราในยุคนั้นเป็นธุดงค์ก็ไม่มียาอะไรติดตัวไป เพียงแค่ยาส้มก็ป้องกันได้หลายโรค ไม่ว่างูกัด ไม่ว่าโรค มะเร็ง โรคอหิวา หมาบ้ากัด สัตว์พิษกัด แก้ได้ทั้งนั้น หลวงปู่ท่านบอกว่ายาของท่านนี้ ท่านสรุปนะ รักษาได้ทุกโรค เรียกว่ายาครอบจักรวาล เว้นแต่โรคเวรโรคกรรมเท่านั้นเองที่รักษาไม่ได้ นะหลวงตาเองก็ได้พิสูจน์ยาส้มของหลวงปู่มา ก็คือต้องการ อยากจะสงเคราะห์ญาติโยมที่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็แจกมาถึงสามปี ก็เห็น ประโยชน์เห็นคุณของยาส้ม หลวงตาเองก็กล้าพูดได้ว่า โรคทั้งหลายแหล่ที่มนุษย์เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ ถ้ายาส้มรักษาไม่หายก็เตรียมจองวัดได้ เพราะไม่มียาอะไรที่จะวิเศษกว่ายาส้ม ที่ประจวบนะลูกศิษย์คนหนึ่งนะเขาศรัทธามาก ชื่อเฮียกวงหรือว่าโยมกิติ ซึ่งท่านเป็นคหบดีเป็นเศรษฐีของเมืองประจวบ ท่านเห็นผลของยาส้มที่ได้รักษา ภรรยาท่าน หลานของท่านป้าของท่านหายจากโรค เนื้องอกในมดลูก หลานก็เป็นมะเร็งเป็นไวรัสลงตับ ป้าก็เป็นเบาหวานถึงสิบสองปี ก็สามารถรักษาได้ เดี๋ยวนี้ประจวบเป็นโรคเบาหวานกันเยอะนะเรียกว่าตามสถิติเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยที่คนเป็นเบาหวาน แต่ใช้ยาส้มรักษาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ <coughs> สามารถรักษาโดยเฉพาะผู้หญิง ผอมแห้งแรงน้อยนะ ผิดปกติทางประจำเดือนก่อนจะมาปวดประจำเดือน หรือว่าตกขาวอย่างนี้ก็สามารถแก้ได้ สิวฝ้าทั้งหลายแหล่นะคนบางคนเป็นสิวเต็มหน้าเลย กินยาส้มก็หาย ถ้าจะพูดถึงยาส้มแล้วก็แม้แต่หมาบ้ากัดเนี่ย ร้องออกมาเป็นเสียงหมาแล้วนะก็ยังสามารถ เอาเอ่อรักษาหายได้ เนี่ยอยากจะ บอกว่าญาติพี่น้องใครก็ตามที่ถูกหมาบ้ากัด แล้วก็ร้องเป็นเสียงหมาเลยนะ รีบเอายาส้มไปให้กิน ก็รักษาได้ ใครเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เหลือวิสัย ยาส้มนี้นะ โรคมะเร็งนี้ถ้าระยะสุดท้ายก็หมายความว่าไม่ใช่ว่าจะหายทุกโรคนะ มันก็มีหายไม่มีไม่หายแต่ว่าโรคมะเร็งนั้น ระยะที่สี่เนี่ยส่วนมากก็หายก็มีนะแล้วก็ไม่หายก็มี ถ้าไม่หายเนี่ยประโยชน์จาก ทานยาส้มก็คือไม่เจ็บปวดก่อนที่จะจากโลกใบนี้ไป ผู้เป็นโรคมะเร็งนั้นจะเจ็บปวดมากแต่ว่าพอกินยาส้มแล้วก็อาการเจ็บปวดจะไม่มีเลยเราก็ตั้งสติได้ไปสู่สุคติอย่างอาถรรพ์ร่าเริงเนี่ย เพราะฉะนั้น <coughs> ครูบาอาจารย์ยุคหลวงปู่มั่นนั้นยุคหลวงปู่ฟั่นนั้นจะรู้จักกันแทบจะทุกองค์ เวลาเดินธุดงค์เข้าป่าเข้าเขาก็ไม่มียาอะไรติดเนื้อติดตัว นอกจากยาส้มพกติดย่ามไปเท่านั้นก็อุ่นใจได้ เพราะฉะนั้นก็ขอ เอ่อไม่ใช่อยากให้ญาติโยมมารักษานะ ผู้ที่ศรัทธาเท่านั้น ผู้ที่ไม่ศรัทธาก็อย่ามารักษาเอายาไปเปลืองเปล่าๆนะ เราจะได้ยินคำว่าอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ พระพุทธเจ้าท่านว่าคนที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ยังพอหาได้อยู่ บางคน อย่างพระภากุละเนี่ยท่านอายุถึงร้อยหกสิบปี ไม่เคยฉันสมอดองหรือว่ามะขามป้อมดอง คือไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลยเนี่ยก็พอหาได้ แต่คนที่ไม่เป็นโรคทางใจคือโรคความโลภความโกรธความหลง หรือถูกไฟสามกองเผาคือราคะโทสะโมหะเผาจิตเผาใจเป็นไม่มี เพราะฉะนั้นใครไม่มีโรคทางกายก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ เราจะได้ทำคุณงามความดียิ่งขึ้น ส่วนโรคทางใจนั้นหาไม่ได้ที่คนจะไม่มีโรคทางใจ คือราคะโทสะโมหะ หรือโลภโกรธหลง แต่ก็หลวงตาก็อยากจะให้พวกเรามาเอายาทั้งสองขนาน ยาทั้งทางกาย ยาทั้งทางใจ เพราะฉะนั้นก็หวังว่า ญาติโยมถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มาหาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสิริชัยขิปปปัญโย อำเภอเมือง ตำบลโพรงมะเดื่อนะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสิริชัยขิปปปัญโย นะก็จะมีบริการให้นะท่านโชติท่านก็เป็นผู้ที่ อยากจะสืบต่ออยากจะช่วยเหลือก็ท่านก็คงรับผิดชอบเรื่องจะแจกยาต่อไป สำหรับหลวงตานั้นแก่แล้วก็มอบให้ท่านรับมรดกนี้ช่วยเหลือญาติโยมกันต่อไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยะถามณีโชติรโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปะลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ภาวตุ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต